เราทราบข่าวกันดี ผมว่าย้ำนิดเดียวทุกคนจะน่าจะฟังกันมาหมดแล้วล่ะ ว่า Fantastic Beasts The Secret of Dumbledore เป็นหนังภาคที่ สาม ที่ยังไม่รู้ว่าจะเอายังไงต่อครับคำว่ายังไม่รู้ว่าจะเอายังไงต่อคืออะไร คือจริงๆก่อนหน้านี้เนี่ย Warner Brothers ปรึกษาหารือกับ David Yates แล้วก็ตัว เจ เค Rowling ว่าวันหนัง Fantastic Beasts เนี่ยทำเป็นไตรภาค อ่าตอนเปิดโปรเจกต์คุยกันว่าเราจะทำเป็นไตรภาค แต่หลังจาก เจ เค Rowling บรรเจิดให้กับสตูดิโอได้เห็นเขาเรียกว่า Story Map โอ้โห เจ๊เขียนอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดครับ มันจะไปโยงใย Family Dumbledore Family Gellert Grindelwald อะไรก็ไม่รู้ตัวละครใหม่ Credence Barebone เยอะแยะไปหมด Warner Brothers ก็เลยบอกว่าอัศจรรย์มากเจ๊ ถ้าอย่างนั้นแล้วเราขยายให้เป็น ห้า ภาคไปเลย ในช่วงรอยต่อระหว่าง Fantastic Beasts เอ่อ and Where to Find Them ไป Fantastic Beasts The Crime of Grindelwald เนี่ย ก็เลยมีการขยายเหมือนอวตารครับ โอ้ย ถ้าดีขนาดนี้เราขยายเป็น Fantastic Beasts ชุด ห้า ตอนไปเลยดีกว่า แต่ปัญหาก็คือ Crime of Grindelwald ไม่ work ครับ ก็เลยมีการทำงานกันหนักมากครับ เปลี่ยนคนเขียนบทเอาคนมาช่วยให้ เจ เค Rowling สบายขึ้น มีการยืดเวลาให้เธอมีเวลาคิดมากยิ่งขึ้น จนสุดท้ายสิ่งที่ตกผลึกได้มากที่สุดก็กลายเป็นแค่นี้แหละฮะ Fantastic Beasts The Secret of Dumbledore มันไม่ได้แย่นะครับ แต่หลายคนก็บอกเหมือนกันว่ามันก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่ แล้วที่มันไม่ดีอย่างเป็นรูปธรรมเนี่ย ไม่ใช่คำวิจารณ์หรือว่าคะแนนที่อยู่ในเว็บมะเขือนะครับ แต่รายได้มันไม่ดีครับคำว่าไม่ดีของ Fantastic Beasts เนี่ยมันไม่ได้ต่ำขาดทุนนะครับ แต่มันน้อยเกินไปสำหรับหนังบล็อกบัสเตอร์ระดับนี้ Warner Brothers ออกมาให้ข่าวเมื่อสัปดาห์ที่แล้วสัปดาห์ที่หนังเข้าฉายประมาณไปประมาณสัปดาห์สองสัปดาห์นะครับว่าเรายังไม่มีบท Fantastic Beasts ภาค สี่ เลยแม้แต่แผ่นเดียว จะเอายังไงต่อเดี๋ยวดู perform เรื่องรายได้ของไอ้ Secret of Dumbledore ก่อน ถ้า perform ไม่ดีรายได้ไม่ดี พอแค่นี้ก็ได้ ใครดูแล้วเห็นครับว่าเขาทำการจบเอาไว้ เขาเรียกว่า soft ending เอาไว้ นิ่มๆ เรื่องกินเดอร์วาลอ่ะแค่นั้นก็พอนะหงายหลังเวิบไปอย่างนั้นอ่ะ แล้วก็ไม่รู้ยังไงต่อไปแต่สุดท้ายมันลงเอยอย่างที่เราได้เห็นใน Harry Potter ก็ได้ ไม่ต้องเล่าต่อแล้วก็ได้ ถึงวันนี้เนี่ย Warner Brothers ออกมาชี้แจงเรื่องเกี่ยวกับการทำงานภาคต่อครับ ข่าวนี้ลงใน The Wrap นะครับพูดถึงอนาคตของหนังชุด Fantastic Beasts จากสตูดิโออย่าง Warner Brothers Warner Brothers บอกว่าเรายังมีเวลาพอสมควร ถ้าไม่ใช่หลายเดือนก็น่าจะเป็นหลายสัปดาห์ล่ะ ในการตัดสินใจว่าเราจะเอายังไงดีกับแฟรนไชส์ Fantastic Beasts จะไปต่อหรือว่าพอแค่นี้ดี หนึ่งในหลายทางเลือกที่เกิดขึ้นในช่วงที่เปลี่ยนแปลงเนี่ย แฟรนไชส์นี้อาจจะไม่ได้ไปต่อ แต่การควบรวมบริษัทครับเป็นการควบรวมบริษัท Warner Brothers กับ Discovery นะครับ การควบรวมบริษัทก็อาจจะทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงแล้วก็ส่งผลกระทบต่อแผนใหญ่ที่เคยเตรียมเอาไว้ โดยเฉพาะแผนของ Wizardry World ที่มันอยู่กับ Fantastic Beasts ดังนั้นแล้วก็ let's say ว่าเดือน สอง เดือนฮะ เราน่าจะได้รู้ชัดเจนแล้วล่ะ ว่า Fantastic Beasts จะเป็นยังไงต่อไป แต่อย่างไรก็ตาม ผมไปอ่านการวิเคราะห์เกี่ยวกับหนังชุดนี้จากนักวิเคราะห์ต่างประเทศหลายๆคนครับ ว่าเขามองว่าอนาคตของ Fantastic Beasts เนี่ยเป็นยังไง สิ่งหนึ่งที่หลายคนมองเหมือนกันนะครับก็คือ Fantastic Beasts ขาลงไหมใช่ แต่ Wizardry World อาจจะไม่ได้อยู่ในช่วงขาลง Wizardry World หรือว่าโลกเวทมนต์ที่ เจ เค Rowling เขียนขึ้นมาโดยมี Harry Potter เป็นเส้นแกนหลักเนี่ย หลายคนมองว่ามันใหญ่กว่า Fantastic Beasts เยอะครับ ความสำเร็จในวันนั้นมันยังคงเพียงพอที่จะทำให้จักรวาลโลกเวทมนต์หรือว่า Wizardry World ของ เจ เค Rowling เนี่ยไปต่อได้ ยืนยันจากอะไร ยืนยันจากโปรเจกต์ที่เพิ่งจะออกมาใกล้เคียงกับหนังเรื่อง Fantastic Beasts ครับ เช่น Harry Potter Anniversary Reunion Return to Hogwarts เป็นรายการพิเศษที่ Warner Brothers เขารวมนักแสดงจาก Harry Potter ให้กลับมาเจอกัน แล้วก็พูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในกองถ่ายทำ Harry Potter สตรีมไปทาง เอช บี โอ Go เอช บี โอ Max สำเร็จมากครับ แฟนๆ ชอบมาก หรือเกมอย่าง Hogwarts Legacy ดังนั้น Fantastic Beasts มันอาจจะไม่ work แต่อย่างไรสักก็ตามภาพที่ใหญ่กว่านั้นที่เรียกว่า Wizardry World ที่มีพื้นฐานเป็นพวก Harry Potter เนี่ย มันยังคงเป็นภาพใหญ่ๆ ที่ประสบความสำเร็จและอยู่ในความทรงจำและหลายคนรอคอยอยากจะเห็นเรื่องราวจาก Wizardry World เพิ่มมากขึ้น ไม่ใช่เฉพาะมุมจาก Fantastic Beasts ครับ ดังนั้นแล้วใครที่ติดตามงานเขียนของ เจ เค Rowling มาตลอดเนี่ย เราจะเห็นครับว่า เจ เค Rowling ไม่ได้เขียน Harry Potter ขึ้นมาโดยมีแต่เรื่องราวของ Harry Potter ครับ หลายครั้งเวลามีหนังสือมีเรื่องแทรกมีเรื่องย่อยอยู่ในนั้นเนี่ย เธอก็ spin-off มันออกมาเป็นเล่มอื่นๆ ระหว่างทางเต็มไปหมดครับ อย่างไอ้ Curse of Cursed Child เนี่ย ที่เป็นเรื่องต่อก็ประสบความสำเร็จ ก็ได้รับการพูดถึง แต่อันนี้ไม่แน่ใจหลายคนก็มองครับว่า เอ๊ะ Cursed Child นี่จะได้ทำจะได้ทำเป็นหนังไหม อันนี้เนี่ย อย่างน้อยๆ Daniel Radcliffe อะฮะตัว Harry Potter เองไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่ครับ แต่จะถูกเอามาใช้ได้ไหมก็ก็เป็นไปได้ครับ ก็เป็นไปได้ หรือนอกจากนั้นแล้วหนังสือเล่มอื่นๆครับ ที่ เจ เค Rowling เคยเขียนเอาไว้ระหว่างทาง ระหว่างทางที่มีการเขาเรียกว่ามีการเขียน Harry Potter ไปด้วยเนี่ย โอ้มันก็มีรายละเอียดที่สามารถเอามา spin-off ได้เยอะแยะไปหมดครับ ไม่ว่าจะเป็น Quidditch Through the Ages เนี่ยเป็นประวัติศาสตร์ของกีฬา Quidditch มีเรื่องการแข่งขันวิวัฒนาการควิดดิชในแต่ละยุคกติกาการเล่นตำนานการเล่นสุดยอดกีฬาฮิตรายละเอียดของกีฬาอย่างควิดดิชในปัจจุบันมีอะไรบ้างไอ้หกทศวรรษที่ผ่านมาเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างดังนั้นในหนังสือ Fantastic Beasts and Where to Find Them เนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นเนื้อเรื่องของ Fantastic Beasts นะครับมันก็เป็นหนังสือที่ที่ต่างว่า Newt Scamander เขียนขึ้นมาแล้วก็เอาตรงนั้นมาถอดรหัสเขียนเรื่องใหม่ผมว่าน่าจะสนุกว่ะถ้าไปโฟกัสเรื่องควิดดิช ในอดีตจนถึงปัจจุบันทำเป็นหนังกีฬาหน่อยๆสนุก ทำได้เหมือนกันหรืออีกเล่มหนึ่ง The Tale of Beedle นิทาน Beedle ยอดกวีเนี่ย อันนี้ก็ เจ เค Rowling ก็เขียนเอาไว้ครับ มันเป็นหนังสือที่อยู่ในหนังแต่ เจ เค Rowling ก็เอาไปเขียนให้มันเกิดขึ้นจริงๆคือตอนแรกแกเขียนขึ้นมาเป็นลายมือเลยนะครับเขียนมาแค่หกเล่มแล้วก็ ขายการกุศลโอ้โหได้เงินเป็นล้านเลยครับแต่หลังจากนั้นก็มีการตีพิมพ์ออกมา รายละเอียดใน Beedle ยอดกวีเนี่ยก็สามารถเอามา spin-off ได้เช่นเดียวกันครับ นี่เป็นเพียงแค่งานเขียนที่ spin ออกมาจาก harry potter ส่วนนิดนิดหน่อยๆนะครับ ที่สามารถเอามาต่อยอดได้ดังนั้นอย่างที่ผมบอกครับว่าจักรวาลพ่อมดแม่มดที่เรียกว่า Wizardry World ของ เจ เค Rowling เนี่ย detail มันเยอะราวกับว่า เจ เค Rowling ไปเห็นมาเองนะครับ แล้วมันก็สามารถหยิบเอามาทำนู่นทำนี่ได้เต็มไปหมดดังนั้น รอดูต่อไปก็แล้วกันนะครับ ว่า มันจะกลายเป็นอย่างไร Wizardry World ของ เจ เค Rowling แต่เชื่อว่าก้าวต่อไปเนี่ย ของไอ้โลกเวทมนต์เนี่ย มัน ต้องก้าวอย่างระมัดระวังครับ ต้องก้าวอย่างระมัดระวัง โอเคแหละ สำเร็จมาตั้งแต่อดีตความสำเร็จนั้นยังอยู่คนยังสนใจในในโลกเวทมนต์นี้อยู่แต่ว่า ถ้ามันพลาดบ่อยๆเนี่ย ก็ไม่ work นะครับถ้ามันพลาดบ่อยๆก็ไม่ work ตัวเกมทราบดีฮะว่ามันยังไม่ออกแต่ว่ากระแสหลังจากมีการปล่อยทุกอย่างออกมาแล้วเนี่ยตัวยงตัวอย่าง หรือว่าปล่อยวันที่วางจำหน่ายออกมาเนี่ยกระแสมันค่อนข้างก็จะได้ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีนะครับเอารอดูครับว่า Warner Brothers จะจัดการกับ Asset ที่อยู่ในมืออย่าง Wizardry World ของ เจ เค Rowling อย่างไรนะครับ จัดการให้ดีก็แล้วกันครับเพราะว่า Asset นี้สำคัญนักครับมันควรจะทำเงินให้กับ Warner ได้อย่างมหาศาลผมก็ไม่เชื่อเหมือนกันนะมันจะไปไม่ได้ขนาดนี้อ่ะเออ คือมันก็ไม่ได้เจ๊งนะแต่มันไปไม่งามครับมันควรจะไปได้ใหญ่และไกลกว่านี้แต่ไม่น่าเชื่อว่าระดับแบบคือ เจ เค Rowling ก็ไม่ใช่ว่าเขียนอะไรแล้วจะขายได้ตลอดไปนะฮะเธอกลับมาเขียนอะไรที่ไม่ใช่ Harry Potter มันก็ขายไม่ได้นะฮะเอ้ารอดูครับรอดูว่า Warner Brothers จะจัดการอย่างไรกับ Wizardry World ของ เจ เค Rowling นี้ในอนาคตครับ <laughs>